ฝึกแยกความเงียบจากภายในและความเงียบจากภายนอกนะ อย่างแรกที่เราเข้าใจนะครับ องค์ประกอบของความเงียบเนี่ย หลักๆก็อาจจะมี อยู่ที่3ตัวหลักๆ ความเงียบในที่นี้อาจจะเป็นสติ ก็ได้เช่นกันนะ หรือว่าการที่เราเนี่ยอยู่กับมันได้นะ เสียงปกติที่เราได้ยินนะ เสียงรอบข้าง เสียงพัดลม เสียงรถยนต์ เสียงเพื่อนๆในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงจากภายนอกนะ เสียงที่อยู่ภายในนะก็คือ เช่น ตอนก่อนเรานอนนะเราลองสังเกตดูนะว่า ความคิดของเราเนี่ยคิดอะไรอยู่บ้างนะ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือเสียงจากภายในนะที่ตัว สมองหรือว่าความคิดเราเนี่ยคิดอะไรไปเรื่อยนะ ส่วนที่3นะก็คือการเข้าใจ ด้านจิตวิทยาเกี่ยวกับความเงียบของเราเนี่ย การที่เราเนี่ยไปตีความมันนะว่ามันเนี่ย ดีไม่ดียังไงเรารู้จักมันยังไงนะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการไบแอสอย่างหนึ่งนะ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจมันมากขึ้นนะก็คืออาจจะเป็นการฝึกสมาธิเนี่ยฝึกสมาธิ หรือว่าฝึกสติการกำหนดลมหายใจต่างๆนะ อย่างที่บอกก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าความเงียบคืออะไร หรือว่าเราเนี่ยอาจจะมีการแบ่งเวลาในการฝึกอย่างชัดเจนนะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ใช้ ระยะเวลาก่อนนอนนะ เหมือนเราเนี่ยฝึก สมาธิฝึก กำหนดลมหายใจนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นอน ไปอย่างสงบนะ หรือว่าการฝึก แบบในชีวิตประจำวันนะโดยที่ว่าเรา ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ข้างนอกนะ หรือว่าเราเนี่ยได้พบเจอผู้คนมากมายนะ การที่เรามีสติในการรับฟังนะการฝึกที่จะ ตั้งใจฟังเสียงนั้นๆเนี่ยก็จะช่วยได้ฮะ ทางที่ดีในตอนที่ฝึกนะอย่างแรกเลยเราก็อาจจะต้องตัดเสียงรบกวนรอบตัวออกไปนะ อาจจะเป็นช่วงก่อนนอนที่ทุกๆคนเนี่ยนอนอยู่ในห้องที่ไม่ค่อยมีเสียงอยู่แล้วนะ แล้วก็การรับรู้เสียงอื่นๆเพิ่มเติมนะในกรณีที่เสียงมันเงียบมากนะ เราอาจจะได้ยินเสียงแอร์นะที่กำลัง ปล่อยความเย็นออกมาหรือว่าบางคนเปิดพัดลมนะก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะ เสียงหมาหอนเสียงลมเสียงฝนก็ตามนะ แล้วก็สำรวจความสงบภายในของเรานะว่าเราคิดอะไรอยู่ เรารับรู้สติมันได้ดีแค่ไหนเรามีสติรับรู้มันได้ดีแค่ไหน เนี่ยก็อาจจะต้องแบ่งเสียงจากภายนอกและเสียงจากภายในนะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคืออาจจะกำหนดช่วงเวลานะ เราอาจจะมีเวลาในการทำสมาธิช่วงเช้าก่อนออกไปทำงานนะหรือว่าจะเป็นก่อนเรานอนก็ได้นะ จะนั่งในท่าที่สบายหรือว่า นอนส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับท่าทางนะก็แค่ทำ กิริยาที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายที่สุดนะ แล้วก็ตั้งใจฟังเสียงต่างๆรอบตัวนะ หลับตาเพื่อลด การมองเห็นและการตีความต่างๆนะ โฟกัสไปที่ลมหายใจก็ได้นะหรือว่าการขยับนิ้วมือร่างกายของเรานะการขยับตัวของ หน้าท้องเราก็ดีนะ ถ้าเกิดเราเริ่มเปลี่ยนความสนใจนะก็อาจจะให้กลับมาโฟกัสที่ลมหายใจหรือว่าการขยับตัวเรา หรือว่าหน้าท้องเหมือนเดิมก็ดีนะ ส่วนสุดท้ายก็คือ แรกๆเราอาจจะยังทำไม่ค่อยชินนะ เราอาจจะค่อยๆ ฝึกสังเกตเสียงให้ละเอียดมากขึ้นนะ เสียงไหนที่ดังที่สุดเราก็อาจจะไปโฟกัสนะเสียงนั้นมีเสียงอะไรบ้างนะ เราก็อาจจะมาประเมินอารมณ์เราอีกทีนะว่าเราเนี่ยรู้สึกกับมันยังไงนะ โดยที่ณสุดท้ายแล้วเนี่ย เราแค่ต้องการที่จะรับรู้มันนะว่ามันเนี่ยมีเสียงเกิดขึ้น เราไม่ต้องไป ตีความใดๆมันนะ ช่วงแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าเสียงนี้เราชอบ หรือว่าเสียงนี้เราไม่ชอบนะ ซึ่งมันจะค่อยๆสะท้อนอารมณ์เรานะตอนนั้นนะ แต่ว่าสิ่งสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยเรา ไม่ต้องไปตีความอะไรมันนะ เราแค่รับรู้มันก็พอว่ามันมีเสียงเกิดขึ้น ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะถ้าเกิดใครมีเทคนิคดีๆนะในการฝึกสติ หรือว่าการ ฝึกอยู่กับความเงียบนะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ